สวัสดีค่ะ วันที่ สิบสอง มีนาคม เป็นวันเกิดของลูกชายคนเล็ก น้องกีบอมนะคะ ครอบครัวของเราจัดงานวันเกิดกันแบบธรรมดาทุกๆปีนะคะ แค่เป่าเค้กกับกินข้าวร่วมกัน อยากเก็บบรรยากาศ แล้วก็สิ่งดีๆไว้ให้ลูกค่ะ วันที่ สิบสอง มีนาคม พี่ชายคนโตไปโรงเรียนกลับบ้านดึกนะคะ เราจึงจัดให้น้องก่อน ก็คือวันที่ สิบเอ็ด นะคะ วันนี้ก็พอดีวันที่ สิบสอง นะคะ ขอพี่ป้าน้าอาช่วยอวยพรให้น้องด้วยนะคะ ถ้ายังไงนะคะ ขอ กดไลค์กดติดตามให้ ช่องยายนกเกาหลีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
이거 세 개가 이거 하나야?
เราไปหมาดแถวบ้านนะคะน้องกีบอมได้กำหนดเมนูเองนะคะ
이거 먹 을 수 있어? 이거 어 떻게 너무 다 넣어.
ก็คือย่างเนื้อวัวนะคะ หาซื้อเนื้อวัวซึ่งมีมากมายหลาย ราคานะคะ ซึ่งเริ่มจาก สามร้อยหกสิบ บาทเป็นต้นไปนะคะ ก็ประมาณหมื่นกว่าวอนนะคะ
너 무 비싸 요.
น้องกีบอมก็เลือกมาสามแพ็คนะคะ เนื้อก็มีทั้งเนื้อจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็ออสเตรเลียนะคะ ส่วนเนื้อจากเกาหลีนะคะ จะแพงกว่านี้อีกนิดนึงนะคะเขาเรียกว่าฮันกูนะคะ
요미 가, 가져 갔어? 잠깐 만 엄마 봐 봐.
ฮันกูนะคะ เขาจะหั่นเป็นแพ็คๆเลยนะคะ
너 몇 개 가져갔 어?
เราก็มาย่างอย่างเดียวเลยนะคะสะดวกสบายค่ะที่นี่นะคะ
몇 개 가져 갔어? 왜 이거 골랐어?
이거 하나 사 그러면?
아니. 왜? 우리 세 개 가져갔어? 아, 그럼 가져.
แม่ แม่เตรียมหมี่หยอกกุกใส่เนื้อวัวให้ลูกนะคะ หมี่หยอกกุกเนี่ยคนเกาหลีเขาจะต้องทานทุกวันเกิดเลยนะคะ ถือว่าเป็นวัฒนธรรมของเขาเลยก็ว่าได้นะคะ ต้องทานนะคะ แม่เตรียมเห็ดเพื่อนำไปย่างกับเนื้อวัว เราก็จะหั่น ออกนะคะ เป็นชิ้นๆนะคะ ตรงนี้เราก็ทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วค่อยหั่นค่ะ
종일 고생하는구만.
และแม่ก็จะเตรียมหั่นหอมหัวใหญ่นะคะ เพื่อที่จะทานกับเนื้อวัวนะคะ ทานแล้วเขาจะช่วย ลดคอเลสเตอรอลได้ด้วยนะคะ ทานเยอะๆนะคะ 생일이니까 미역국 먹어야지.
안 하고 먹어.
음.
어, 먹어 그냥.
ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดของใครนะคะจะเป็นหน้าที่ซื้อเค้กนะคะ
빨 리
จะเป็นของลูกค่ะทั้งสองคนนะคะ
내일 내일 민성이 여섯 시 넘으 면 출근 학교 가냐?
ถ้าเป็นของพ่อของแม่เขาก็จะรวมตัวกันซื้อนะคะ
응. 음, 아 빠랑 같이 가면 돼.
ถ้าเป็นของพี่น้องก็จะซื้อให้พี่ ถ้าเป็นของน้องพี่ก็จะซื้อให้น้องเป็นอย่างนี้ค่ะครอบครัวของเรา
아 빠는 차 끌고 가 니? 어 디 쪽 가?
누가 출근 붙여야지.
นะคะ
아, 아니요. 그럼 누가 해? 어, 내일 일산 애들하고 이제 삼 일밖에 안 해. 약 먹고 찾아야 되는데.
ทานข้าวเสร็จเราก็จะมาเป่าเค้กกันนะคะ
토요일 일산이면 반
ให้พี่ชายคนโต จัดเตรียมเค้กให้น้องนะคะ พ่อก็จะคุยกับลูก สัพเพเหระนะคะในเรื่องต่างๆ
일산이 면 덕포동 가는 반대쪽이야.
큰 거 먼저 해, 룩.
기범이가 벌써 열여섯 살이나 됐어. 얼마나 많이 자랐네. 처음에 이사 왔을 때 여, 연비에 고추도 안 닿아서 그렇더만.
아, 됐어, 이제.
음, 이사 올 때 둘이 다 학교도 안 들어갔었잖아.
음.
그죠? 오래됐네. 벌써 민성이가 고등학교 가서 몇 년이냐?
기범이 저쪽 가, 룩.
육 년, 삼 년, 구 년, 이제 십몇 년 됐다는 얘기야. 여기 산지도, 그지?
아빠 이쪽 와.
어, 아, 노래 불러줘, 그래도.
아이고, 형 생일이 아주 잘해줬구만.
뭐? 니네 생일 선물 아예 안 줬잖아.
케이크 해 줬잖아.
뭐
케이크 주소, 우리.
엄마 장 보봤어.
빨리 앉아. 응. 기범아.
응.
아, 아빠 저쪽 앉 아.
엄마 는, 엄마 는 없어?
아 빠. 엄마 여기 있었지.
엄마는 두고 와.
아,
엄마 놓고 와, 그거.
시작해. 빨리 능, 송, 삼.
생 일 축하합니다.
생일 축하합니다. 생일축하합 니다.
แม่ผู้อยู่เบื้องหลังมาแล้วนะคะ ทั้งผู้กำกับและผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ
생일 축하합니다.
생일 축하해, 기범아.
พ่อบอกให้ลูกตั้งใจ เรียนในทุกทุกอย่างนะคะ
너 이제 열심히 좀 살고, 너 하는 거 좀 열심히 좀 해라.
ตั้งใจในทุกอย่าง ส่วนแม่
생일
운동, 운동도 좀
ก็
축하해.
하고,
บอกว่าให้น้อง
잘 사주시더라.
응.
อ่าลดความอ้วนนะคะ
기범이 살 빼야 돼.
เราก็เขินอาย
<laughs>
몸 관리도 하고, 이제 진로 결정도 하고, 잉?
네.
그래, 이제 잘라야지. 커팅 시간에서 맛을 좀 보여줘, 엄마 아빠.
어, 이거, 이거는 어떻게?
또 버려야지, 뭐. 아, 이게, 야, 모양 낸 거구나. 나 뭐, 첫 떨어, 첫, 첫 똥 떨어졌나 했더만.
예뻐, 예뻐. 기범이 잘라.
네.
컵 어디 있어? 아빠 그거 접시 가져왔지?
네가 가자.
아, 기범이가 가져와?
야,
아니, 기범이 저쪽 있었는데, 기범이 하면 되지 뭐.
아니, 뭐, 임수만에
응. 알았어, 먹고, 먹고 집어넣는 거.
백만 년 만에 일하는 거 같아.
민성아, 그것도 가져와야지. 젓가락.
인성이는 어떻게 참 잘 돼 가냐? 준비? 그 시험 보는 거 자격증 시험이라?
네.
뭐 필요한 거는 있어?
싫어서 한다고.
어, 그리고 엄마한테 좀 친절하게 해라. 아빠가 봐도 너무 저거 하는 것 같아. 응? 응?
있어요.
동생한테도 그러고.
게임 때문이지 뭐. 아빠 먼저 드리고, 응.
게임은 하지 말라는 소리 안 하니까 알아서, 민성이는 알아서 잘 하니까 적당히 좀 하고. 저 나오는 사람 봐봐라. 그 잠수하다가 스무 살 때 하반신을 못 쓰는데도 아직도 잠수하고 있다.
네.
먹고 살아야 되니까 저 사람도.
먹고 살라니까 해야지.
초콜릿 하나 먹었어. 한, 한 손 줘야 되는 거 아닐까? 많잖아.
너 먹어. 나는 아빠는 요거면 됐어.
아, 엄마 많이 컸어.
มาทานด้วยกันค่ะ
음.
วันนี้เป็นวันที่พ่อกับลูกคุยกันมากที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเป็นวันพิเศษ
내년부터는 뭐 필요한 거 있으면 하나씩 얘기해봐.
ปกติจะอยู่ ตัวใครตัวมันนั่ง
이어폰으로.
อยู่หน้าคอม ของใครของมันนะคะ
기본 음식은 이제 엄마가 하고.
วันนี้พูดมากที่สุดเลยค่ะ
음. 필요한 거 아주 많죠.
ไม่ทราบว่าบ้านอื่นเป็นยัง ไงบ้างนะคะ
뭐가 필요하는 거야?
이어야 되는 거보다.
เหมือนกับบ้านเราหรือเปล่าเอ่ย
그러니까 나도 이어폰 있으면 좋겠던데.
ถ้ายังไงก็ แสดงความคิด
그거 뭐지?
เห็นใต้คลิป
그 이어폰 있잖아.
ได้นะคะ
그거 아니 그거 뭐지? 이제 외부 소리가 안 들리는 그런 그런 것도 나왔어.
그게 안 좋대. 그거 나오더라. 그 외부에서 다니면서 그 매우 하면 사고도 많이 난다고. 뒤에 차가 와도 소리를 못 들으니까.
그러니까 그러니까 평소에 다닐 때는 못 듣는데 이제 지하철 안에서는 지하철 안에서는 음, 음.
똑바로 앉아 해.
음, 맛있네.
แซ่บบ่แซ่บบ่
맛있어.
แซ่บบ่
맛있어.
<laughs>
ขอขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ และขอความกรุณานะคะ ช่วยกดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วจะได้ทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ